ใจให้กับ
อ่ะ
น้องเอรักแท้
อ่ะ
ว่ายังไง
ไอ้อะ
เออใบ
อยากอยาก
อยากเป็นทหาร
อัพ
จะเป็นได้ยังไงทหารก็ต้องพูดได้
ไอ้
เขาต้องฟังรู้เรื่อง
ไอ้อย่าวะ
พูดได้เหรอ
อ่ะอ่ะอย่าไอ้
อ่ะเดี๋ยวพ่อฟังก่อน
อ่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดแถวตรง
เอียบ
เฮ้ยมันได้ดิว่ะเฮ้ย
สุดยอดเลย
ไป
อัพ
ได้ยินนะลูก
อ่าอูอี
เออเอารับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
ไอ้แอะ โอ้ยโอ้ยอ่ะ อย่าอย่ามือ
ไม่ต้อง
ครับอย่า
ไม่ต้องอวยพรไม่ต้องอวยพร
ไอ้อ๋อไม่อ๋อ
ไม่หอม
อ่ะ
เอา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  เอาละ กูว่าเอได้เสียกับแม่คนนี้คืนนี้
เอียบ
ทั้งหมดแถวตรง
เอียบ
เอ้ยรู้เรื่องนะ
เอ
ทั้งหมด ซ้ายหัน
เอีย อัพ
ให้ได้ดิว่ะเฮ้ย
เป็นนี่หว่า
ทั้งหมด ขวาหัน
เอีย อัพ
ทั้งหมด หน้าเดิน
อ่ำอีอ่ำอูยาอีอ่ำอีไอ้ดีโอ้ยอ่ำไอ้ดีไอ้โอ้ยไอ้ดีไอ้ดีโอ้ย อ่ำไอ้ไอ้
ทั้งหมดแถวตรง
เอีย น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เอ้า
มึงได้ดิวะ
อัพอัพอัพนี่
เอาไง
ไอ้อะ
อ่ะ
โย
มึงจะเป็นคนสั่งมั่ง
อ่ะไอ้อะ
ให้กูเป็นทหาร
อัพ
มึงเป็นคนบัญชาการ
อัพ
เป็นคนสั่ง
อัพ
ไอสัตว์จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไอ้เอ้ย
ลองสักครู่ไว้มัน
เอีย อันอันไอ้โอ้อะอู
เอาไปลองดู
อีเออ นะ อ่ะ อ่ะโอ้
ได้ยิน
อ่ะ
กูได้ยินมึงก็พูดให้รู้เรื่อง
อากิม อากิม คือกึบ อากิม อากิมคือกึบ เหี้ยอ้อเอ้ย อี
อะไรของมึงวะ
อีอะคุยสัตว์เอ้ยวายไอ้
ทำไมด่าชัดจังวะ
ไอชิบหาย
อ่ะอากิมอ่ะ
อะไร
อากิมคือกึบอ่ะ
อะไรอะกิม
อากิมคือกึบ
อ๋ออากิมกือกึบในแถวตรง
อัพ
อ๋อแถวตรง
ไอชิบมึงรู้นะเนี่ยกู
อ่ะ
อะ
โอ้
ได้ยิน
นี่งาม
เออ
อากิม อากิมคือกึบ
แถวตรงนะเจ๊
ไอ้อ้ายยาอย่าอย่าดินะไอ้ขอยาวไอ้บอลเกี่ยวโว้ยไอ้ยะ
เขาพูดที่อะไรของเขาเนี่ย
แม่เอาเรามาเล่นเกมกันไหมแม่ ตั้งแต่ฉากแรกมันพูดอะไรแม่เอาตังค์ไป
อากิม อากิมคือกึบ อากิมคือปู อากิม
อะไรวะ
อา กิมกือปู
ไม่รู้เหมือนกัน
หายอ่ะอะกิมอะกิมกือปูอย่ามาอย่า
อะไร
อ่ะ
กูผิดอะไรเฮ้ย
อ่ะอะกิมกูใหญ่เหี้ยกูไอ้
ไอ้เหี้ยทำไมฟังด่าชัดจังวะ
อ่ะอะกิมกือกึบ
แถวตรง
อะกิมกือปู
อ๋อไอ้ปู้น่ะคือซ้ายหัน
ซ้ายหัน
ไอ้บอลว่าไงวะไอ้เหี้ยช่วยกันจำแล้วกูชักเบอร์แล้ว
โอเคซ้ายซ้าย
เนี่ยมา อะกิมกือกึบ
แถวตรงอะแซ่
อะกิมกือปู
ซ้ายหัน
อะกิมฮีปู อะกิม อะกิมฮีปู
ซ้ายขวาเว้ย
อ่ะอะกิมอะกิมฮีปูอย่า
อะไรวะ
อ่ะอย่าไว้กี่วะ
อะไรของมึงฟังไม่รู้เรื่อง
อะกิมฮีปูหวานเนี่ย
อ๋อกูเพิ่งรู้นะไอ้หีเป้าเนี่ยขวา
เนี่ย เนี่ยมอยกับยุยอ่ะ
กูเข้าใจ
อย่าไปคำขู่อย่าคุย
รู้แล้ว แม่มียาแก้ปวดหัวทั้งสองเม็ดไหม
อ่ะอย่าเจ็บคอเลยจ้ะ
เจ็บคอ
อ่ะ
กูน่ะปวดหูหมดแล้วอี
กิมกือกับ
แถวตรง
กิมกือปู
ซ้ายหัน
กิมฮีปู
ขวาแซ่
กิมกือกาดิกีดิกัมตะกูดิกีกาดิกีกาดิกัมบาดิกัมกากัม เนี่ยนี่อ่ะอ๋อยา
อะไรของมึงมันยาวจังวะ
หน่อยอ๋อยากิมกือดิกัมกูดิกีกูดิกัมกาดิกิมกกิเนี่ย เนี่ยโอ้ยไงอ่ะ
กูเข้าใจว่าหน้าเดิน
อัพ
เนื้อเนี่ยใครคนแต่งวะ
ก็อู อู
ลมลคู
อัพ
หลวงประดิษฐ์ไพและปะเนี่ย
แอบ
เอาเหรอ
เอาแอบ
เอาแอะแอะ
แอบ
ไอ้เหี้ยเนื้อร้องยากว่ะ
กิม กือ กิมกือ กิมกือ
มึงเอาสักทีนะเฮ้ย กูก็เก่งหีเป้าหี
กิมกือดิกูกือดิกูดากาดิกัม กิมกือกับ อ่ะกิมกือกับ อ่ะกิม กิมกือหายอ๋อเหี้ย เหี้ย
โอ้ย หัวเหินล้านหมดเลยลูก
อ๋อยาเหี้ยขอเนี่ย กิมกือกับเนี่ย โยเหี่ยวอ่ะ
ก็เข้าใจจะงอนอะไรนักหนา
ยามวยงูยา
ก็รู้แล้ว
อ๋อยาเนี่ยไอ้มัวไอ้ไอ้อ่ะ
ฮะ
อ๋อยาใบอ่ะ
ไม่ได้รังแกก็เข้าใจอยู่ฟังอยู่เนี่ย
งอ
เออ
ยาวไป
ฮะ
ร้อยครับ
ฮะ
ใหญ่ครับ
กินข้าว
ครับ
หิวข้าวเหรอ
ครับ
เอาพ่อทำกับข้าวให้แล้วไงน้ำพริกมันสาบไง
เงาเงา
ไม่เอา
อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งแป๊บนึงนะ